ที่พูดถึงเรื่องของของขนาดดรเสรีวงษ์มณฑาเนี่ยออกมาดูถูก พี่น้องประชาชนเสียงเสียงของประชาชนเนี่ยไม่มีค่าเหมือนเสียงของของกลุ่มตัวเองเนี่ย การเหยียดเหยียดเขาเรียกเหยียดหยาม คนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่การเป็นการทำลายสิทธิ ในการแสดงออกของผู้อื่น นะ การที่แบ่งสีเหลืองสีแดงนะฮะแบ่งแยกกันเนี่ย มันเป็นการแบ่งแยก ที่เกิดจากความพอใจ แล้วก็ สิ่งที่พอใจของสีเหลืองหรือสลิ่มเนี่ย มันไม่อยู่ในกรอบของกระบวนการของความยุติธรรมและความถูกต้องนี่ผมนี่ผมไม่ได้ตำหนินะเพราะสิ่งที่คุณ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 นิยมและคุณคุณคุณชอบกันเนี่ย คุณชอบยึดอำนาจเนี้ยชอบไปถามไม่ยึดอำนาจแต่ผมถามคุณว่าเฮ้ยไอ้คุณนิยมเนี่ยคุณคิดว่าคุณถูกเนี่ย ไอ้ความถูกที่เขาบอกว่าถูกเนี่ย มันถูกต้องตามสากลหรือเปล่า นะ นี่ผมผมผมการที่สังคมของประเทศไทยเนี่ย มันมีการแบ่งแยกกันเนี่ย มันเกิดจากความคิดความพอใจของเขา อันนี้ผมยกตัวอย่าง มนุษย์ส่วนใหญ่ที่มันเกิดมาเนี่ย มันคิดว่าตัวเองถูกหมด พวกโจรก็คิดว่าตัวเองเนี่ยไปปล้นแล้วเนี่ย ว่าตัวเองทำถูกมันถึงเป็นโจร แต่ในสายตาชาวโลกเขาบอกเอ๊ะเองทำไมไม่ทำมาหากินเองไปปล้นเขาทำไมแต่โจรบอกว่ามันขี้เกียจทำมาหากินมันผมคิดถูกแล้วเนี่ยผมจะไปปล้นเขาเนี่ย ฉันใดฉันนั้นมันเหมือนกับไอ้พวกสลิ่มนั่นแหละ นี่ผมผมผมไม่ได้ดูถูกความคิดคุณนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณคุณการยึดอำนาจนี่คุณดีใจคุณบอกว่าถูกต้องเนี่ย ผมก็ต้องดูถูกความคิดคุณเหมือนกับดรเสรีพูดเนี่ยไปไปเหยียดหยามคนอื่นเขาว่า คุณเอาอะไรไปเปรียบเทียบในเมื่อคนอื่นเขาก็กินข้าวเหมือนคุณ นะเขาก็อุจจาระเหมือนคุณ เขาก็นอนเหมือนคุณ เขามีอารมณ์อยากเหมือนคุณของคุณนี่อารมณ์อยากต่างกับคนอื่นด้วยนะคุณเสรี นะอยากแบบผิดประเภทด้วย คือเขาเรียกว่าโอเวอร์ไปนิดอยากแบบคุณเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดคนเนี่ย มันส่วนใหญ่มันคิดว่าคิดถูกหมด แต่ไอ้คำว่าคิดถูกของมันเนี่ยมันไปผิดหลักของชาวโลกเขา กรณียึดสนามบินเนี่ย มันคิดว่าสิ่งที่ทำเนี่ยสามารถที่จะไปต่อรองกับ ภาครัฐได้ว่าทำตรงนี้แล้วเนี่ยรัฐจะยอมนะ มันไม่ใช่เป็นการต่อรองถ้าคุณไปต่อรองไปทำร้ายสถานที่ราชการสถานที่คนอื่นเขาเดือดร้อนเนี่ยมันเป็นการทำผิด แต่ไอ้พวกสลิ่มเนี่ยเห็นว่าสิ่งที่ทำเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้องไอ้นี่พวกนี้คนพวกนี้เป็นผิดปกติหมด ฉันใดฉันนั้นโดยเฉพาะไอ้คนไทยที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยไอ้พวกหมอส้นตีนทั้งหลายเนี่ยนะ คิดคือกูคือคือกูเกลียดทักษิณละ พอเกลียดทักษิณปุ๊บเกลียดจากความมีอคติเกลียดจากความที่คนเขาเล่ามาบ้างโกงอย่างนั้นโกงอย่างนี้เล่ามาคือเล่ามาเนี่ยไม่ได้ไม่ ไอ้สิ่งที่คำว่าโกงเนี่ยยังไม่ได้ผ่านกระบวนการทางกฎหมายเลยแต่ก็ใช้คำว่าโกงนะเพราะเขาเล่ามาต้องกินอย่างนั้นคือไอ้คนที่มันสร้างเรื่องคนที่ต้องการผลประโยชน์เนี่ยมันสร้างเรื่องเป็นตุเป็นตะพวกสื่อเนี่ย คนที่รับเสพสื่อไปแล้วเนี่ยมันก็เชื่อสื่อ เพราะเนื่องจากไอ้สื่อพวกนี้เนี่ยมันมีอคติ มันเกลียดตัวบุคคลมันเกลียดเพราะว่าพวกพ้องบ้างละมันเกลียดเพราะว่าฟังเข้ามาละแล้วก็ตัดสินกันเองละ ตัดสินกันเองตัดสินโดยไม่ได้ผ่านกระบวนการทางกฎหมายที่ถูกต้องคุณต้องหยิบยื่นความยุติธรรมให้คนที่ถูกกล่าวหาถ้าคุณไม่หยิบยื่นความยุติธรรมเนี่ยคุณจะไปกล่าวหาคนอื่นก็ไม่ได้ ฉันใดฉันนั้นเหมือนคุณเนี่ยถ้าคุณคนก็มากล่าวหาว่าคุณผิดแล้วคุณจะไม่อธิบายความให้คนอื่นก็รู้เรื่องเลยว่าคุณนี่ผิดยังไงคุณทำอะไรไปบ้างเนี่ย มันก็เป็นการละเมิดสิทธิ์มันก็เป็นการเอาเปรียบกันมันไม่การทำร้ายกันในสังคมเพราะฉะนั้นไอ้วิธีวิธีการคิดแบบผิดๆของคนไทยเนี่ย ผมจะบอกให้มันต้องแยกออกกับความยุติธรรมกับความที่คุณมีอคติ เรื่องอคติหรือความเกลียดก็เป็นเรื่องของคุณ คุณจะรักใครเป็นเรื่องของคุณอย่างผมเนี่ย ผมไม่ได้มีอคติต่อในหลวงนะ ผมไม่ได้เกลียดในหลวงแต่ผมเห็นพฤติกรรมในหลวงแล้วผมก็พูดความจริง ผมถามว่าแต่ก่อนก็ผมก็เคยรัก ผมรักในหลวงคุณรักผมก็รัก แต่ผมเห็นความรักของผมที่รักไปแล้วเนี่ย ผมรักและเทิดทูนไปแล้วเนี่ย feedback หรือผลที่กลับมาเนี่ย ผมไม่มีความสุขเลย ผมเห็นบ้านเมืองที่ชิบหายไปวอดเนี่ย ผมเห็นความสงบสุขมันไม่มีเลย แล้วผมจะรักทำไมอ่ะ ถ้าความรักถ้าผมรักมอบให้ในหลวงรักจริงในหลวงต้องมอบความรักให้ประชาชนด้วยให้ความยุติธรรมประชาชนด้วยให้ความสงบสุขแก่ประเทศชาติด้วยให้ความยุติธรรมให้มันเกิดขึ้นในประเทศชาติให้คนเห็นถึงกติกาสอนให้คนรู้จักทำความดีสอนให้จัดอยู่ในกรอบสอนคนรอบข้างที่เนี่ยพวกขี้ข้าทั้งหลายเนี่ยที่เอาอำนาจเนี่ยไปใช้ผิดๆเนี่ย ลูกแม้กระทั่งลูกเต้าตัวเองก่อนจะไปอ้าปากพูด อ้าพูดสอนคนนู้นสอนคนนี้ต้องรู้จักว่าตัวเองอยู่ในสถานะอะไร เป็นที่เคารพบูชาหรือเปล่าอยู่ในที่สูงหรือเปล่า ถ้าอยู่ในที่สูงเนี่ยต้องไม่วิจารณ์ ต้องไม่เลือกข้าง เพราะคุณไม่ใช่ศาลคุณจะไปแผ่ไปเลือกข้างหรือคุณไปมีอคติกับนายกรัฐมนตรีเป็นผู้หญิ เหมือนกันเนี่ยคุณออกมาอิจฉาเขาก็ไม่ได้มันเป็นหน้าที่ของเขาปฏิบัติหน้าที่ในระบอบประชาธิปไตยคุณเป็นเจ้าคุณเป็นเจ้าคุณก็อยู่ส่วนเจ้า เพราะฉะนั้น ที่มาของการยึดอำนาจมัน มันเกิดจากคนที่มีอคติ มันเกิดจากคนที่เห็นแก่ตัวการยึดอำนาจปีสี่เก้าก็เกิดจากคนเห็นแก่ตัวนายสนธิลิ้มทองกุลมาแล้ว ลุกขึ้นมาแล้ว สร้างมวลชนใส่ร้ายป้ายสีเอาเรื่องโกหกตอแหลมาเล่าให้ให้ไอ้ควายฟังหมด ผมถามว่าเรื่องโกหกเนี่ยไม่มีการพิสูจน์สักอย่างแต่มีคนเชื่อ พูดในสื่อคนฟังกันติดเป็นงมงำแล้วโอ้ยซีดีมาแล้วสนธิมาแล้วมาแล้ว ขอเป็นสาวกขอเป็นผู้ที่เชื่อถือในสนธิลิ้มทองกุลเรื่องตอแหลทั้งนั้นแล้วก็ไม่มีการพิสูจน์มันก็ยังเชื่อกันอีกดูสิดู เห็นคนไทยแล้วผมสมเพชเนี่ย ไม่รู้เกิดมาทำไมผู้คนพวกนี้มันเกิดมาทำไมเขาเอาเรื่องโกหกมาเล่านิทานให้ฟังมันก็เชื่อกันยอมเป็นทาสสนธิมาแล้วมาบริจาคเงินมาขายจตุรคามเอาเรื่องตอแหลมาขายมันก็เอาเงินมาบริจาคให้ดูดิดูความเป็นโง่ๆของคนดิแล้วก็บางคนนี่มาอยู่เมืองนอกนะมาอยู่กันทั่วโลกเลยบางคนนี่อยู่ในเมืองที่ดีๆนะ คนพวกนี้มัน มันเสียชาติเกิดน่ะมันเกิดมาได้ยังไม่มีสติไม่มีความคิดเลยว่าเอ้ยเรื่องโกหกที่เอามาเล่าเนี่ยมันไม่มีมูลมันต้องมีการพิสูจน์มันต้องมีการพิจารณาเกิดขึ้นในโลกเนี่ย เรื่องทุกเรื่อง ข้อกล่าวหาทุกกล่าวหา มันต้องมีการพิสูจน์ มันต้องมีการค้นคว้า นักวิทยาศาสตร์เขาจะพูดอะไรเขาจะสอนอะไรเนี่ยเขาต้องมีการค้นคว้า แต่ไอ้คนไทยส้นตีนนี่พูดแล้วเชื่อเลยมันง่ายมากไม่มีการค้นคว้าใครพูดอะไรเชื่อเลยอุ้ยสนธิดีสนธิเก่งแหม ไม่รู้เกิดมาทำหาอะไรหนักโลกคนพวกนี้ ผมถามว่าคิดได้ยังไงอ่ะเอาคนเอาเรื่องโกหกมาแล้วก็เชื่อ จนเป็นที่มาของ คนที่ต้องการผลประโยชน์ก็คือพวกผู้ค้าเนี่ย พวกพ่อค้าเนี่ยมันรวยกับนักการเมือง ไปดูพ่อค้าซีพีไปดูนายเจริญมันมีเงินมหาศาลมากกว่านักการเมืองคนพวกนี้หวังผลทั้งนั้น การยึดอำนาจครั้งนี้กับการยึดอำนาจครั้งที่แล้วเนี่ยมันก็ได้รับการสนับสนุนจากพวกพ่อค้าเพราะคนพวกนี้เนี่ยมันมีอคติกับพวกนักการเมือง มันไม่อยากให้นักการเมืองเนี่ยเข้ามาบริหารประเทศ ตามที่เขาต้องการ พ่อค้าพวกนี้หวังผลประโยชน์เป็นนายทุนหวังผลประโยชน์คนพวกนี้ต้องการค้ากำไรเกินควร รัฐบาลจะให้ค่าแรงคนงานมันก็ไม่ออกมันก็ออกมาประท้วง มันมันเขาบอกว่าค่าแรงสามร้อยบาทไม่ดีเยอะเกินไปมันขาดทุนกันดูสิเนี่ย พี่น้องประชาชนจะมีโอกาสกับเขาเนี่ยรัฐบาลจะทำหน้าที่ให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสกินดีอยู่ดีไอ้พ่อค้าส้นตีนพวกนี้มาออกมาต่อต้าน ทำอย่างนี้ขาดทุนนะคะค่าแรงวันละสามร้อยไปดูบ้ามันมีมาดูเมียน้อยมันกี่คนไอ้พ่อค้าพวกนี้ มันมีเงินมหาศาลเป็นพันพันล้านไอ้เงินแค่แรงสามร้อยบาทมันแบบไม่ได้ไงเดี๋ยวจะรวยเกินไปเดี๋ยวคนงานคนไทยจะรวยเกินไปเดี๋ยวไม่มีขี้ข้าความคิดของพวกมันมันมีอยู่แค่นี้แหละ สังคมมันจึงเลวร้ายสังคมมันจึงเฮงซวย นี่แหละที่มาของการยึดอำนาจพ่อค้าพวกนี้มันก็เอาเงินไปสนับสนุนให้ไอ้พวกนี้มีโอกาสมาแหกปากไอ้สนธิมีเงินสนับสนุนมาแหกปากมาตอแหลให้คนมีควายฟัง มันมันชุมนุมอยู่ได้เป็นปีๆเป็นเดือนมันเอาเงินจากไหนมามันมีคนสนับสนุน เมื่อมีคนสนับสนุนมันก็มีเป็นที่ที่มาของต้นเหตุในการยึดอำนาจว่าบ้านเมืองวุ่นวายนะไอ้นี่มาเลยทหารมาเลย มาเลยหวังผลฉกฉวยโอกาส การปฏิวัติครั้งนี้ก็เหมือนกันกปปสเกิดขึ้นมาก่อนกปปสคือใครกปปสเกิดจากพรรคประชาธิปัตย์ ต้องการอยากได้อำนาจจากเป็นรัฐบาลใส่ร้ายป้ายสีพี่น้องประชาชนใส่ร้ายนักการเมือง ผมถามว่าเนี่ยที่มาของไอ้ถามว่ามันชุมนุมกันเป็นหกเดือนเอาเงินจากไหนมาค่าใช้จ่ายเท่าไหร่พ่อค้าทั้งนั้น พ่อค้าลงให้ทำทำทำให้มันเกิดการลุกขึ้นมาจากม็อบเกิดขึ้นไปทำลาย สถานที่ราชการทำผิดกฎหมาย คนพวกนี้ร่วมกันทำร้ายประเทศไทยทั้งนั้นไอ้พ่อค้าไอ้ข้าราชการทั้งหลายเนี่ยนะถูกล้างสมองจนจนเขาบอกว่าหันซ้ายมันหันซ้ายหันขวามันหันขวา นี่คือที่มาของมัน โดยเฉพาะ การยึดอำนาจครั้งนี้ที่ก่อนที่จะมีการยุบรัฐ ยุบสภาเนี่ย มันมีที่มาอีกบังเอิญปีนี้เนี่ย รัฐบาลชุดนี้เป็นผู้หญิง ผมจะบอกให้ เป็นเป็นเป็นรัฐบาลผู้หญิงก็สวยด้วยไปไหนมานะไปไหนเนี่ยชาวโลกเขาต้อนรับอย่างสง่างาม มันมีนางอีสองนางสามนางเนี่ย อิจฉา อิจฉา อีสองนางพวกนี้อิจฉาก็เลยให้การสนับสนุนโอ้ยให้การอุปถัมภ์ ไอ้พวกม็อบที่มันสร้างความเดือดร้อนในสังคมเนี่ย แล้วมันมีอำนาจสั่งการให้ทหารยึดอำนาจได้ มันทำสกปรกสารพัด ผมบอกจะบอกพี่น้องประชาชนนะฟังผมไม่ดีนะ ฟังดีๆให้มันแยกออกนะว่าหลักของที่ทำกับหลักสกปรกเนี่ยมันเอามารวมกันไม่ได้ คุณต้องคิดว่าความยุติธรรมเนี่ยมันจะทำลายไม่ได้มันต้องให้อยู่เหนือ อำนาจอันสูงสุดสูงสุดอยู่เหนืออำนาจของสถาบันกษัตริย์ด้วยอยู่เหนือกับคนที่คุณรักด้วย คนที่คุณรักเนี่ยคุณรักได้แต่คุณรักแล้วคุณไม่มีความสุขแล้วคุณจะรักทำไมคุณรักแล้วบ้านเมืองเดือดร้อนเนี่ยคุณจะรักกันหาหาทำไม ความรักมันต้องรักให้เขาแล้วเขาต้องมอบความรักให้ประชาชนด้วยประชาชนต้องอยู่ดีกินดีมีความสุขด้วยบ้านเมืองสงบสุขด้วยไอ้นี่เรารักกันได้ ถ้ารักแล้วไม่มีความสงบสุขมารักกันทำไมผมถามว่ามารักกันทำไมมันต้องได้รับการแก้ไขครับ มันต้องมานั่งคุยกันว่าเฮ้ยเอ็งจะอยู่ใต้กฎหมายเอ็งเอ็งอยู่เหนือกฎหมายและเอ็งสั่งคนไปทำร้ายความยุติธรรมนี่ไม่ได้นะเอาทหารมายึดอำนาจนี่ไม่ได้นะเซ็นเซ็นรับรองว่าทหารนี่ทำผิดยึดอำนาจแล้วก็ไม่มีความผิดไม่ได้นะไอ้นี่มันเป็นกระบวนการทำลายความยุติธรรมทั้งนั้นนะคุณต้องแยกออกจากกัน ความรักของคุณกับความยุติธรรมนี่ต้องแยกออกกันคุณเอาความรักมาทำลายความยุติธรรมเนี่ยเป็นคุณเป็นคนที่มีความผิด ผมจะบอกให้พวกส่วนเหลืองสลิ่มเนี่ยมีความผิดทั้งนั้นน่ะแค่คิดคุณก็ผิดแล้ว แค่คิดคุณแค่ทหารมายึดอำนาจที่คุณจะคิดผิดแล้วมันเป็นความผิดหลักของสากลคุณไปถามชาวโลกคุณดูว่าคุณคิดผิดและคิดถูก ไปไหนทหารเขาสาปแช่งกันทั้งนั้นน่ะ เขาสาปแช่งทหารชาวโลกเขาสาปแช่งทหารว่ามันเกิดขึ้นอะไรในประเทศไทยทำไมถึงทำลายกติกาทำไมถึงไม่เป็นไปตามกระบวนการของในระบอบประชาธิปไตยที่ตกลงกันไว้ เรื่องการยึดอำนาจครั้งเนี้ยครั้งเนี้ยสองวันที่ผ่านมาเนี่ย มันก็เป็นเรื่องตลกอีก ทหารมายึดอำนาจแล้วก็ยกเลิก รัฐธรรมนูญปีห้าสิบชั่วคราว มันมันเป็นยังไงยกเลิกชั่วคราวเนี่ยผมก็ยังไม่ยังงงๆอยู่เองทำอะไรทำใจชอบจำตามตามชอบใจชอบได้ทุกอย่างได้ยังไง ยกเลิกชั่วคราวจะฉีกก็ฉีกไปเลยฉีกทั้งหมวดไปเลยหมวดมหากษัตริย์ก็ฉีกไปเลยไม่มีพระมหากษัตริย์ไปเลยฉีกให้หมดนะครับคุณมายกเลิกแล้วเว้นวรรคเนี่ยหมวดมหากษัตริย์ยังอยู่สวยังอยู่เนี่ย ไอ้นี่คุณเลือกปฏิบัติมันชี้ให้เห็นถึงสันดานพวกคุณเลยว่าพวกคุณไม่มีความยุติธรรมจะรังแกคนอย่างเดียวจะจะรังแกคนทั้งหกสิบห้าล้านคนอย่างเดียวเลย คนพวกคุณเนี่ยเป็นคนที่เลวที่สุดในโลก เอาทุกอย่างเอาเปรียบสารพัดรังแกคนอื่นเอาแต่ใจตัวเองผิดหลักอย่างหน้าด้านๆอย่างนี้ยังทำอยู่ คุณยกเลิกรัฐธรรมนูญปีห้าสิบชั่วคราวแล้วเว้นวรรคไว้มาตาม ตามมาตราหมวดที่คุณต้องการเว้นวรรค มันมีที่ไหนในโลกบ้าง นึกจะทำอะไรก็ทำกัน จะยกเลิกก็ยกเลิกไปเลยไม่ยกเลิกก็ไม่ยกเลิกมันก็ต้องเหลือเพราะมันมันเขียนมาทั้งรัฐธรรมนูญมันเล่มเดียวกันคุณจะมาเลือกยกได้ไง แหมอย่ากระดาษไอ้ควายจริงๆรัฐธรรมนูญมันอยู่เล่มเดียวกันเองจะเลือกยกเลิกมาตรานั้นมาตรานี้ได้ยังไง มันถ้ายกเลิกมันต้องยกเลิกทั้งเล่ม ถ้าเหลือก็ต้องเหลือทั้งเล่ม ไอ้นี่มันเอาดึงออกมาได้ยังไงรัฐธรรมนูญเนี่ยมาตรานี้ยังอยู่มาตรานั้นยังไม่อยู่ ฮะ อยากจะทำอะไรก็ทำตามใจชอบกันบ้านเมืองนี่เป็นของเองคนเดียวเหรอผมถามว่าฮะ มันเป็นของคนทั้งหกสิบห้าล้านคน คุณทำอะไรคุณต้องเกรงใจเขาด้วยคุณต้องให้สิทธิเขาด้วยเขาก็เป็นเจ้าของบ้านเหมือนกัน เรื่องของการยึดอำนาจครั้งนี้นะผมจะบอกให้ มันเป็นเรื่องที่น่าด้านมาก เพราะไอ้คนยึดอำนาจนะมันคิดว่าตัวเองพิเศษ มันคิดว่ามีความ สามารถเหนือกว่าคนอื่น แล้วผมก็ถามว่าเองเอาอะไรไปวัด ว่าเองเนี่ยมีความสามารถหรือมีความยุติธรรมเหนือคนอื่นเองเอาอะไรไปวัดในขณะที่คนอื่นเขามีตั้งหลายคน คนอื่นเขามีจำนวนมากกว่าพวกเองเนี่ยเองเอาอะไรไปวัด เองประเมินได้ไงว่าคนอื่นก็เห็นดีเห็นงามก็เอง สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันมันเป็นความสกปรกที่มันเลื้อรังกันมานานนับสิบสิบปี ถ้าถามว่าเรื่องนี้จบเดี๋ยวเรื่องหน้ามันก็มาใหม่เพราะโครงสร้างของรัฐธรรมนูญมันไม่ถูกต้องโครงสร้างของการเมืองมันไม่ถูกต้อง ถ้าโครงสร้างถูกต้องมันก็เป็นไปตามกติกาที่ถูกต้องนี่โครงสร้างมันไม่ถูกต้องกติกามันเกิดจากพวกมึงทั้งนั้นเลยไม่ใช่เกิดจากพวกกูพวกมึงจะเอาไงมึงทำได้หมดแต่พวกกูเนี่ยทำอะไรไม่ได้ มันอยู่ด้วยกันไม่ได้อย่างนี้เพราะกติกาเป็นของมึง กติกาเป็นของมึงได้ยังไงมันต้องเป็นของทุกคนครับ มันต้องเป็นของทุกคนทั้งประเทศไม่ใช่มีแต่พวกมึงเท่านั้นทำแล้วก็ถูกไปหมด วันนี้ผมถามอ่ะ ไอ้ที่คุณไปด่าคนเสื้อแดงเขาเนี่ย ไปด่าเขาไม่ดีเป็นทาสมั่งอะไรผมถามคนเสื้อแดงเขาไปทำอะไรพวกมึง เขายึดหลักความยุติธรรมความถูกต้องมาโดยตลอด เขาออกมา ชุมนุมเขาก็ชุมนุมอย่างสันติเขามีโจรอย่างพวกมึงไหมอย่างพวกมึงที่มึงสนับสนุนไหมมีปืนมีไปยิงอย่างที่พวกมึงสนับสนุนไหม เอามาเปรียบเทียบกันดูว่าคนเสื้อแดงไอ้กระปปปสเนี่ยมันชุมนุมมันเหมือนกันไหมมันมีโจรคุ้มครองไหม เอามาดูดิเอามาคิดดูดิว่ามันต่างกันไหมแต่พวกมึงก็หลับหูหลับตา เข้าข้างกัน ผมถามว่าพวกมึงเกิดมาเป็นคนกันได้ยังไง เอาเปรียบกัน กลั่นแกล้งกัน ดูถูกกัน มันขัดกับหลักชาวโลกเขาผมถามว่าไอ้คนที่ไปอยู่เมืองนอกเนี่ยเอ็งอยู่กันได้ยังไงผมถามว่าเอ็งไม่รู้สึกว่ามาสัมผัสกับสิ่งที่มันศิวิไลเนี่ยความเจริญแล้วทำไมยังไปเอาไอ้ความล้าหลังในประเทศไทยยึดติดกลับมาด้วย ทำไมพวกคุณต้องทำลายความยุติธรรมด้วยหลักของความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน คุณเกลียดทักษิณเกลียดไปไม่ใช่ว่านึกจะทำลายแก้แค้นด้วยการยึดอำนาจทำลายระบบทั้งประเทศอย่างเงี้ย คนที่เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวเนี่ยเขาต้องได้รับความเดือดร้อนเวลานี้เนี่ยอยากจะออกไปไหนหิวข้าวไปหาหมอ ก็ออกไปไม่ได้ คนไม่สบายออกจะไปหาหมอเนี่ยออกไปยามวิกาลไม่ได้ผมถามว่ามันเป็นความเดือดร้อนที่เขาต้องได้รับไหมมันมาจากพวกมึงทั้งนั้นเลยที่มึงสร้างกันเอาไว้เนื่องจากพวกมึงเราเป็นคนที่เฮงซวย จะเอาชนะเขาด้วย กำลังจะเอาชนะเขาด้วยอำนาจ ผมจะมาไอ้คนที่มีอำนาจเลยไม่ได้บอกให้นะที่นั่งอยู่เฉยเวลานี้นะเฮงซวยมาก ไม่รู้ร้อนรู้หนาวว่าอะไรผิดอะไรถูก ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ไม่แยกแยะสิ่งผิดสิ่งถูก ขอให้กูอยู่รอดไปวันวันหนึ่งเขาเรียกว่าวินวินใครจะทะเลาะใครจะตายช่างมันกูวินวิน แล้วก็บอกว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรม มันละอายใจมั่งหรือเปล่าเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คนที่เขาอยู่ในชาติเขาได้รับความเดือดร้อนเนี่ยตัวเองเป็นประมุขเนี่ยมันจะละอายใจบ้างไหม เรื่องนี้เนี่ยผมจะบอกให้ ไม่มีวันที่จะจบไปได้ คุณคิดจะว่าจะปราบคนเสื้อแดงคุณคิดจะจัดการกับคนเสื้อแดงมันเป็นไปไม่ได้เพราะคนเสื้อแดงเขายึดอยู่กับหลักยุติธรรม ถ้าคุณทำลายหลักยุติธรรมทั้งโลกนี้เขาก็ในโลกนี้ไม่เขาก็อยู่กันไม่ได้หรอก คุณอย่าลืมว่าในในโลกนี้ยังมีมวลมหามิตร ที่เราให้ความร่วมมือซึ่งกันและกัน วันนี้เนี่ยภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนเนี่ยผมจะบอกให้ผมทำหนังสือให้ให้ท่านดรเพียงดินทำหนังสือถึงท่านบัญชีมูล ว่าการปกครองเผด็จการในประเทศไทยเนี่ย ชาวโลกพวกเราเนี่ยในฐานะที่เป็นมหามิตรเนี่ยควรบอยคอตประเทศไทย เพราะเราปกครองกันคนละระบอบ ชาวโลกเขาปกครองกันระบอบประชาธิปไตยแต่พวกมึงนิยมเผด็จการเนี่ยเราเป็นมิตรกันไม่ได้ เราทำหนังสือถึง ยู เอ็น ให้บอยคอตประเทศไทย ให้ ยกเลิกการช่วยเหลือทุกเรื่อง ให้เลิกคบค้า กับรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง นี่คือเรากำลังทำหนังสือ ยื่นไปถึงนานาชาติให้นานาชาติร่วมกันร่วมมือกันต่อต้านและบอยคอตพฤติกรรมของรัฐบาลที่ ปล้นมาจากประชาชน เรื่องนี้นะครับ มันเป็นเรื่องที่องค์กรของเราต้องทำมันเป็นเรื่องที่หน้าที่ของเราต้องทำเพราะเราปกครองกันคนละระบอบ เรานิยมระบอบประชาธิปไตยที่มี ประชาชนบริหารประเทศ ที่ฝ่ายสลิ่มเรียกว่าระบอบทักษิณนั่นแหละมันเป็นระบอบเดียวกันคือระบอบประชาธิปไตยที่ทุกคนเท่าเทียมกันหมดมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันหมดแต่สลิ่มชอบอีกอีกระบอบหนึ่ง ระบอบของพ่อสลิ่มชอบ เราอยู่ร่วมกัน ในโลกนี้ไม่ได้ถ้าเกิดว่า เป็นเพื่อนกันไม่ได้คุณอยากทำอะไรทำไป คุณถ้าคุณเป็นเผด็จการยึดอำนาจมันก็ไม่ต่างกับประเทศพม่าเมื่อหลายปีก่อน ที่ชาวโลกเขาแซงชั่นกัน เขาไม่คบค้าด้วยมันอันเดียวกันเลย คุณไม่สามารถทำอะไรตามใจตัวเองที่มันขัดต่อสายตาชาวโลกได้ เพราะมันผิดหลักสากล ก่อนที่ผม จะจบวันนี้เนี่ย ผมเป็นห่วงพี่น้องคนแสดง นะ ผมบอกตามตรงว่าเหตุการณ์สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย ผมเข้าใจความรู้สึก ว่าความหวังของคนแสดงเนี่ย ความหวังที่รอคอยเนี่ย มีนายกทักษิณคนเดียว ความหวังที่พวกท่านท่านรอคอยเนี่ย เสียงอันนี้ผมจะบอกให้อยากให้พี่น้องคนแสดงได้ฟังกันทั่วประเทศว่า ผมเข้าใจความรู้สึก แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย พวกเราต้องเข้าใจว่าการต่อสู้ของพวกเราเนี่ย เราต่อสู้ในแบบสันติอหิงสามาโดยตลอด มันเป็นการแนวทางต่อสู้ตามหลักของระบอบประชาธิปไตยที่สากลเขายอมรับ จนหลายๆประเทศ ประเทศจากประเทศมหาอำนาจเนี่ยเขาก็ชื่นชมเขายอมรับ แม้กระทั่ง ยู เอ็น เนี่ยเขายอมรับเขาให้การสนับสนุนสิ่งที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยแก้ไขปัญหาและอดทนมาโดยตลอดนี่ฟังผมไม่ดีนะ ชาวโลกเขายอมรับ แต่ในเมื่อเหตุการณ์สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย รัฐบาลรักษาการของพวกเราเนี่ยก็ถูกโค่นอำนาจ อำนาจ ทั้งหลายตกไปอยู่ในมือโจร มีหัวหน้าโจรเป็นประมุขเนี่ยแหละ สิ่งที่มันเกิดขึ้น เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ย ไอ้มหาโจรทั้งหลายก็จับตัวเอาพวกเราแกนนำต่างๆไปเป็นตัวประกัน จับเอาไปเป็นตัวประกัน เมื่อจับไปเป็นตัวประกันเนี่ยบางคนก็บอกว่าทำไมไม่ตั้ง รัฐบาลพลัดถิ่นบ้างนะ ตั้งเลยสิ คือรัฐบาลพลัดถิ่นตั้งได้ครับผมจะบอกให้แต่ต้องตั้งในนอกถิ่นในประเทศไทยถ้าตั้งในประเทศไทยมันก็จับ พลัดถิ่นมันต้องพลัดถิ่นจริงๆไม่ใช่อยู่ในประเทศไทยอยู่ในประเทศไทยมันก็มีรัฐบาลสองรัฐบาล รัฐบาลทหารมันก็จัดการรัฐบาลพลัดถิ่นในในประเทศไทยสิ มันตั้งไม่ได้มันจะต้องหนึ่งรัฐบาลที่ออกมาจากประเทศไทยแล้วมาตั้งนอกประเทศเป็นรัฐบาลพลัดถิ่น และวันนี้ทุกคนถูกกักกันตัวหมดผมถามว่ารัฐบาลพลัดถิ่นจะเกิดขึ้นได้ไง นักการเมืองพวกเราเนี่ยแกนนำทุกคนถูกกัดหมด สิ่งที่พวกเราคอยก็คือ รอจนกว่าพวกเรานี่ออกมาเป็นอิสระให้หมดก่อน ให้อดทนรอจนกว่าพวกเราเนี่ยปลอดภัยก่อน และเราค่อยมาพูดพูดกันว่าเราจะทำงานยังไงต่อสู้กันยังไง ให้มันถูกหลักการ อย่าเพิ่งคิดมากอย่าเพิ่งไปเองทำไมไม่สู้กับเขาเลยไม่จับอาวุธเลยมันเป็นไปไม่ได้ครับ เราต้องการแบบสันติอหิงสาเราต้องการสู้รบแบบถูกต้องตามหลักของสากล แต่ถ้าตราบใดที่ทุกคนออกมาแล้วแล้วพวกเราถูกทำร้าย เราต้องรู้จักป้องกันตัวเองนั่นเป็นเรื่องของอนาคต ใครๆก็อยากเปลี่ยนแปลงใครๆก็อยากอยู่ในหลักของความถูกต้องความยุติธรรมใครๆก็อยากอยู่ตรงนั้นแต่สิ่งที่มันยังทำไม่ได้ใจเย็นๆครับอย่าเพิ่งรีบร้อน นี่ผมพูดให้คนแสดงพูด พูดให้ฟังทั้งประเทศนะครับใจเย็นๆขอให้พวกเรานั้นออกมาให้ปลอดภัยก่อน อย่าเพิ่งไปคิดทำไมไม่มีรัฐบาลพลาสติกทำไมไม่สู้ไปนี้ทำไมใจเย็นๆใครๆก็อยากสู้ทั้งนั้นน่ะ พวกเราเนี่ยได้รับความเดือดร้อนขนาดไหน พวกเรายอมมาตลอดพวกเราอดทนมาตลอด ไม่ใช่ปล่อยให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผ่านพ้นไปแล้วพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนพวกเราไม่เคยนิ่งนอนใจ เพราะนั้นเรื่องนี้ผมจะบอกให้พี่น้องคนแสดงได้ทราบนะขอให้อดทนอย่าเพิ่งไปคิดหรือใครยุแยงตะแคงรั่วว่าจะให้อย่างนั้นไม่เอาแล้วอย่างนี้อย่าเพิ่งหูเบาขอให้หนักแน่นขอให้พวกเราเนี่ยลุกขึ้นมารวมพลังกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้รักษาไว้ซึ่งความยุติธรรมให้เกิดแก่พี่น้องประชาชนในอนาคตเพื่อความสงบสุขและสันติแก่ประเทศชาติของเรา ความยุติธรรมเท่านั้นที่จะแก้ไขปัญหาได้ไม่ใช่เรื่องอื่น ขอให้พี่น้องของเราได้ปลอดภัยก่อน นะฮะ ผมก็ฝากไว้กับพี่น้องชนแสดงเนี่ยขอให้ใจเย็นๆครับ รับรองว่าเราสู้แน่เราไม่ถอยครับเราสู้มาแปดเก้าปีแล้ว และเราก็จะสู้ต่อไป และเราจะสู้เพื่อความยุติธรรม ไม่ใช่สู้เพื่อใครทั้งนั้นน่ะสู้เพื่อลูกหลานของเราสู้เพื่อความยุติธรรมอันเกิดแก่ลูกหลานในอนาคตในภายภาคหน้า ครับท้ายนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับขอให้ กำลังใจทุกคนใจเย็นครับ เราไม่ทิ้งกันแน่ครับ และผมก็เชื่อว่านายกทักษิณไม่ทิ้งพี่น้องคนเสื้อแดงครับ ครับขอบคุณครับ